สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ยายไฝนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคค่ะ เมื่อนี้หมอลำเสียงวิหคหยุดนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเราหยุดพักนะคะ แล้วก็ซ้อมโชว์ใหม่ นะคะ น้องๆมีนัดกับครูเบลนะคะ ซ้อมโชว์ใหม่ค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ยายไฝสิถ่ายคลิป บรรยากาศข้างๆบ้านพักนะคะ ดอกไม้งามงามเดี๋ยวแม่ไฝสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะคะ อันนี้ถ่ายไปจากซอยข้างๆบ้านพัก แล้วเห็นโดมบ้านพักเสียงวิหคอยู่นั่นค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างไปเบิ้งดอกไม้สวยๆค่ะ อันนี้บรรยากาศ นะคะบ้านบ้าน พี่น้องชาวบ้านข้อ ข้อค่ำนะคะ บ้านเกิดหัวหน้านกพงศกรซื้อบ้านขอคำตำบลขอใหญ่ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ เบิ่งสวนกล้วยด้วยพี่น้อง บ้านเฮาก็สิมีสวนกล้วยป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นบักสีดา บักสีดาบ้าน ภาษาไทยเรียกว่าฝรั่งนะคะ <laughs> บ้านเฮาเอิ่นบักสีดาเนี่ยค่ะพี่น้องครับบักสีดาบ้านเห็นบ่น่ะ มันเป็นบ่ทันได้สุก ป่ากล้วย แต่แม่ไฝสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งดอกไม้สวยๆ อยู่ข้างบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง เอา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  ไอ้เกียวไอ้เกียวไอ้เกียวไอ้บอยเกียวหรือบอยนี่มาเต้นใส่ยายทำไม เต้น อันนี้เกียวหรือบอยหยุดเลย หยุดทั้งสองเลยทั้งเกียวทั้งบอยเลย ตัวเล็กๆก็จะมาเห่าทำไม <laughs> หมาเห่า พอได้อยู่น้ำมันด่วนมันก็จำบ่ได้มันเลยเห่าอันนี้เป็นบ้านพักเสียงวิหคค่ะพี่น้อง บ้านพักนะคะช่วงนี้น้องๆก็เที่ยวชุดออกมาตากค่ะเต็มเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกห้ามเมื่ออยู่อันเมืองเลย นะคะน้องๆก็สิเอาชุดมาตากเอา อ่าผ้าร่องนางมาตากนะคะนี่บ้านพักเสียงวิหคค่ะ แล้วแม่ไฟสิพาพี่น้องย่างไปจนว่าฮอดอันสวนดอกไม้ สวนดอกไม้อยู่ไหนพี่น้องพัชวาเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไปจนถึงสวนดอกไม้เลยนะคะ นี่ค่ะบ้านพักน้องๆกำลังซ้อมโชว์อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมโชว์นะคะบางส่วนบางส่วนก็กำลังเอาชุดเอาชุดมาตากนะคะ แม่ไฟจะพายางไปเบิ่งดอกไม้ เดินชมธรรมชาติของบ้านขอคำตำบลขอใหญ่นะคะพี่น้อง ไปเบิ่งสวนดอกไม้น้ำค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาช่วงที่ไม่มีฝนนะคะแต่ว่าก็ครึ้มแล้วเริ่มแล้วละใกล้จะเดือนกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยก็ฝนลงแน่แล้วค่ะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ
แม่ไฟเก่าตัวนี้
<laughs> นี่เบิ่งดูเพิ่นดูเพิ่นน่ะสวนผักโอ้ยมีหยังแน่นี่ค่ะ ซาปตาสะอ่อนแต่มันเจียวตีนี่ อันฝากไปนั่นมันอีหยังบะอื้อ อันนี้ก็บะอื้อปลูกสุปีงามสุปีเนาะ เออปลูกสุปีงามสุปี เนี่ยบังบักอื้อพี่น้องเอ้ยบักอื้อน้อย หน่วยเต็มอยู่ คนน่ะสวนบักอื้อเล่า ไปเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้เหลืองอร่ามงามตามากนะคะ พุ่นน่ะเห็นป่ะพี่น้อง สุดสายตาเลยดอกปอเทืองนะคะเหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะพี่น้องเบิ่งดู พุ่นน่ะ ดอกไม้สวยๆข้างบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ ชมธรรมชาติบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง น้องๆพักกันซ้อม สงสัยสิมีกีฬาโรงเรียนน้องๆซ้อมกองแตกบึมบัมบึมบัมอยู่ ในบ้านพักก็เข้าไปบ่ได้ดอกเพิ่นเปิดเพลงซ้อมนะคะพี่น้อง พุ่นน่ะเสียงเพลงแว่วๆมา เบิ่ง อุ้ยสวยงามจังเลย สวยสวยงามเหลืองอร่ามเลยดูสิพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะสุดสายตาเลยค่ะงามบ่ งามบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกงานพาพี่น้องมาชมธรรมชาติค่ะธรรมชาติข้างๆบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเรามีดอกไม้สวยๆให้ได้เซลฟี่ให้ได้ถ่ายรูปนะคะถ่ายความสวยงามไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับมาเซลฟี่มาถ่ายรูปได้เด้ออยู่ข้างบ้านพักเสียงวิหคเด้อนี่ <coughs> อยู่ข้างๆบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเลยจ้า คุณน่ะ อู้โดมบ้านพักเห็นบ่คะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนั่นโดมโดมใหญ่บ้านพักเสียงวิหค สวยงามมาก ธรรมชาติบ้านเฮาอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นธงนานะคะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นทงนาแต่ช่วงแต่ว่าทงนาช่วงนี้สิเป็นเอ่อช่วงแล้งช่วงแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าช่วงแห้งแล้งอีสานบ้านเฮา พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเลียวแรงดีป้าดพี่น้องเบิ่งบักขาม เห็นหน่วยบ่นี่ บักขามเต็มต้นอยู่ กล้องมันซูมมันเห็นลูกมะขามไหมเนี่ยพี่น้อง ป๊าด บักขามสมบักขามสมเอาไปใส่ต้มยำปลา อ่า พูดนะเป็นหน่วยเต็มอากลากอยู่พี่น้อง มันสะท้อนแสงหรือเปล่ามันบ่เห็น นี่แหละค่ะธรรมชาติอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย วันนี้รู้สึกว่าจะลมพัดวีวี <laughs> บอกไทยปนลาวให้พี่น้องฟังค่ะ เอฟ ซี เมียไฟก็มีทั้งคนไทยคนภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้มีหมดเนาะค่ะเนาะ พวกเราคนกับว่า อ่าทำไมต้องพูดไทยปนลาวแม่ไฟกับเราสลับกันไปทั้งไทยทั้งอีสานล่ะค่ะพี่น้อง ทั้งไทยทั้งอีสานสลับสับเปลี่ยนกันไปผสมผสานกันไปเพราะว่า คนหูจักเฮาบ่ได้มีตั้งแต่คนอีสานอย่างเดียว เอฟ ซี เรามีทั่วทุกภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางมีหมด นะคะ <coughs> แม่ไฟก็ฮักพี่น้องทุกภาค ที่เขามาติดตามหมอลำเสียงวิหคแม่ไฟก็ฮักทุกคนล่ะค่ะ ฮักพี่น้องทุกคน ขันบ่มีพี่น้องกับบ่มีมือนี้ถ้าพี่น้องไม่กดติดตามให้ แม่ไฟก็ไม่มีวันนี้นะคะแม่มาตาสาย จ้า ถึงเวลายามมื้อแลงกับมีงัวเข้าคอกครับพี่น้อง คนน่ะ เพิ่นก็ไล่งัวเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงถึงเวลาวัวควายก็เข้าบ้านนะคะ ไปลูกไปไกลไปลูกไปเร็วไปเร็ว ไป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  ไปไปไป ไปไป ไปหมาบางตัวเขาไม่รู้จักเรานะคะ หมาบางตัวเขาไม่รู้จักเราเราก็ไล่เขาไปไปลูกไป ไปบัดตาเฮาเบามวนมวนป้าให้ให้เขา ไปลูกไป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 เร็วเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว ไปกลับบ้าน มันเป็นเจ้าของงัว อันนี้ทางไปหน้าบอดนกล่ะพี่น้องแม่ไฟก็บ่ได้ออกไปหน้าบอดนกโดนแล้วล่ะ ปีนี้บ่ได้เข้าจักกระสอบเพราะว่าน้ำท่วมหมด คันพี่น้องที่ติดตามเอ่อทางเพจแม่ไฟหรือว่าช่อง YouTube แม่ไฟก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะช่วงน้ำท่วมเนาะ หน้าบอดนกปีนี้ผลผลิตเข้าบ่ได้เลยเพราะว่าน้ำท่วมหมดอู้ยงามคักพี่น้องเบิ่ง เหลืองเออหือเลย งามคัก เขาจะได้เลี้ยงลูกเต้าหมอลำกับเขาที่เจ้าภาพให้มาแน่เนาะค่ะ เขาที่แม่แม่เพิ่นเอามาฝากมาต้อนก็ได้เลี้ยงลูกๆหมอลำ แต่ว่าเขาอยู่หน้าปีนี้บ่ได้จักกระสอบบ่ได้จักสอบจะเฮ็ดอีกเด้อพี่น้องท่วมหมดเลยเพราะว่ามันท่วมโดน ท่วมสามรอบแม่ค่ะ แม่หอยเพิ่นว่าทุกปีน่ะท่วมมันบ่ท่วมโดนปานนี้มันท่วมแน่ สี่มื้อห้ามื้อมันก็ลดจังซี่เขามันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแต่ว่าคันท่วมอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือเขาก็เน่าหมด เนาะค่ะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แม่ไฝขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายฮักพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ